ลงโทษหรือพยายามก่อให้เกิดความวุ่นวายทั้งหมดทั้งปวงนี้ผลประโยชน์ของไอ้มหาอำนาจตัวเดิมทั้งนั้นเลยนะ
ถูกถูกถูก
และแน่นอนการเสนอข่าวของสถานีหนึ่งในประเทศไทย
ยั่วยุยั่วยุ อืม
กำลังกลายเป็น จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในดินแดน ทะเลจีนใต้หรือไม่อย่างไรเชิญครับอาจารย์
ครับ ครับอ่าทีนี้นะฮะก็ พูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ผมกับคุณต้นก็เคยเกริ่นเกริ่นเอาไว้นะ
อืม
แต่จริงๆเนี่ย จะหาว่าเราคิดเยอะไปก็ก็หาได้นะหาไปเถอะนะแต่บอกบอกข้อจริงๆว่าณขณะนี้เนี่ยก็ต้องอย่าลืมนะฮะ กูเลียโน่เนี่ยที่เราพูดถึง ในเบรกที่แล้วเนี่ยไม่ได้เขียนถึงเรื่องแถวนี้นะ
ฮะ
นะฮะ
อืม
แต่กรณีที่เกิดขึ้น อันเนื่องมาจากการนำเสนอข่าวไปสัมภาษณ์ ไต้หวันเนี่ยนะฮะของไทย
อืม
พี บี เอสเนี่ย
หูเจ้าเชี่ยเนี่ย
นะฮะคือพฤติ โดยโดยพฤตินัยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ก็เรียกว่า ลักษณะคล้ายๆการยั่วยุ ยั่วยุให้ คือรู้อยู่แล้วว่าฝั่งจีนเนี่ย ไม่ได้ ต้องต้องแสดงปฏิกิริยาในเรื่องนี้
อืม
ถูกไหมฮะมันเหมือนกับที่ในแนวรบที่สองอะ ยั่วยุ หรือทำให้เห็นว่าอาหรับต้องไม่พอใจนะฮะและต้องเข้าร่วมกระโจนเข้ามาร่วมสงครามขยายวงจากปาเลสไตน์ออกไป
อืม อืม
นะฮะอ่า ของเราเนี่ยเราบอกว่าเอ้ยแค่นายกพูดเผลอไปประนามฮามาสเราก็บอกเฮ้ย อย่านะคือพยายามจะประคับประคองสถานการณ์แถวนี้เอาไว้คือรู้แล้วว่าเขากำลังจะเผชิญหน้ากันแต่เราลากยาวไว้ให้มันนะแต่นี่กลายเป็นว่าสื่อสื่อบ้านเราเอ๊ะ ทำไมถึง กลับก็ฉีดน้ำมันอ่ะ เข้าไปในเข้าไปในกองไฟนะโดยการทำให้จีนเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมานะฮะทั้งหมดทั้งมวลคุณต้น
เข้ากองไฟ อืมอืม
ไม่มีอะไรดีกว่า ข้อเขียน ที่มาจาก ซี เอฟ อาร์ หรอกครับ ที่จะยืนยันว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดนั้นเนี่ยนะฮะ นะฮะมันไม่ได้เกินเลยไปกว่านะฮะที่เราจะเข้าใจได้ว่าเฮ้ยสถานการณ์แถวนี้ อาจจะอันตรายแล้วนะ
อืม
ซี เอฟ อาร์ คืออะไรเราพูดไปหลายตอนแล้วนะฮะเอาง่ายๆก็คือองค์กรที่เปิดนะฮะ
ห้า
ของกลุ่มไซออนิสต์
อืม
นะฮะของกลุ่มอิทธิพลของกลุ่มอีลิทยิว
ครับ ครับ
นะฮะองค์กรที่เปิดเนี่ยเขามีองค์กรที่แบบลับแบบเปิดรายละเอียดอยากรู้ เราเคยว่าไปแล้วว่าซีเอฟอาร์เนี่ยนะ
ดูย้อนหลังเอาเนี่ยสองสามตอนนี่แหละเออนะ
นะ ใครอยู่เบื้องหลัง
ฮะ
ใครเกี่ยวข้องอะไรยังไงใครเป็นประธานอะไรยังไงนะนะ
ฮะ อ่า รบกวนคุณผู้ชมดู Talk to Way ย้อนหลังนิดเดียวเออ
ครับนะมันจะละเอียดนะ
อืม
ซี เอฟ อาร์ เนี่ยนะฮะเมื่อย้อนไปกลางปีคุณต้น ได้เขียน
ครับ
บทความ ว่าทำไมไต้หวันสำคัญต่อสหรัฐอเมริกา
อืม
นี่เขียนไว้ขนาดนี้เลย จากเว็บไซต์ของ ซี เอฟ อาร์ เองนะฮะนี่เนี่ยผมเอามาให้ท่านผู้ชมเนี่ยนี่นี่ขึ้นรูปให้ดูเลยนะฮะนะฮะ
อืม
เนื้อหาคุณต้น นะฮะเนื้อหาเนี่ย เนื้อหา message เป็นอันเดียวกับที่ไทยข่าวนี้ไทย พี บี เอส ลบไปเลย
ทิศทางเหมือนกันเป๊ะ
คือกล่าวหาว่าจีนกำลังจะใช้กำลังบุกไต้หวัน
โอ้
นี่
เอ๊ะไอ ซี เอฟ อาร์ นี่ที่เราเสนอเนี่ยมันเขียนอะไรมาปั๊บเดี๋ยวจะมีของจริงตามมาทันทีทุกทีนะ
ก็คุณต้นตั้งข้อสังเกตใช่ไหมล่ะตอนนั้นเนี่ย
เหมือนเขียนบทไว้แล้ว
เหมือนตอนนั้นที่เราบอกว่าอ่าหลังเลือกตั้งถูกไหมอ่าหรือกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
อ่าอ่าไอจะมีนักเรียนมาประท้วงจะมีโน่นนี่
อ่า
เหมือนมันเขียนบทไว้แล้วพวกมึงอะต้องเล่นตามนะเออ
อ่านี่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 คุณต้นตั้งข้อสังเกตนะถูกต้องแล้ว
เออเออเออ อืม
อ่ะผมสรุปให้ฟังนะครับข้อเขียนเนี่ยเขียนขึ้นวันที่ยี่สิบมิถุนายน
อืม
นะฮะผ่านเว็บไซต์ของ ซี เอฟ อาร์ เอง
อืม
นะฮะ เขียนโดยนายเดวิดแซก
อืมนี่คนเขียนนะอืม
นะฮะ ผมอยากให้คำแบบนี้กันคุณขอขออนุญาตไปที่บางคำนะ
อ่าอ่าอ่า
ที่ ที่ผมคิดว่ามันสำคัญและเดี๋ยวก็จะสรุปให้ฟังเพราะผมบางทีไปดู
อืม
wording ที่เขาใช้เนี่ยนะฮะ เนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยว่าจีนเนี่ยกำลังจะเพิ่มนะครับความเข้มข้นทางด้านการทหารด้านเศรษฐกิจและทางด้านนโยบายในการบังคับไต้หวัน
อืม อืม
นี่ นะรวมถึงกับ ความพยายามที่จะนะฮะนำเอาไต้หวันเนี่ยกลับคืนเป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง
ฮะ
แม้ว่าจะต้องใช้กำลัง ก็ต้องทำถ้าจำเป็น
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่จีนเขาจะทำนะฮะแต่เป็น
ซี เอฟอาร์
ซีเอฟ อาร์ เขียนไว้แบบนี้
มันบอกว่าจีนน่ะเอาเอาพูดย่อๆเลย
อ่า
กำลังเพิ่มระดับความกดดันและสุดท้ายจะใช้กำลังยึดไต้หวันคืน
ถ้าจะทำก็ต้องถ้าจะใช้กำลัง
ก็ เนี่ยก็จะทำ
ก็จะทำ อ่า ซึ่งจีนเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกอะไรแบบ
ไม่มี ไม่มีท่าทีมาแต่ก่อน
เขาไม่ได้บอกอะไรแบบนั้นนะ
คือถ้าเราอ่านเราเร็วนะนี่มันมโนแต่คุณผู้ชมอย่างที่บอกนะมันมโนทีไรมีคนทำตามมันเขียนทุกทีเออ
มีคนทำตามทุกที ยิ่งกว่านั้นคุณต้น ขณะที่สงครามใช้คำนี้เลยนะครับต้น ขณะที่สงครามระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
อันเกี่ยวเนื่องกับประเทศไต้หวันเนี่ย ใช้คำนี้นะฮะ
อืม
War between China and the United States over Taiwan
อืม
อาจจะเป็นสิ่งที่คือ ไม่รู้ว่าอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
ฮะ
ยังไม่มียังไม่รู้แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันจะมาทางฝั่งที่ สุ่มเสี่ยงต่อการจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้มากกว่า
ครับ
นะอ่านะเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะฮะอ่าเขาบอกว่า คนอเมริกัน ต้อง รู้แล้วว่าทำไมไต้หวันสำคัญกับจีน นี่เนี่ยเขาก็ไล่เลียงไปแต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ก็คือเห็นไหมเขากล่าวหาจีนว่ากำลังจะใช้กำลังบุกยึดไต้หวัน
นี่เขียนให้คนอเมริกันอ่านด้วยนะ
ครับครับอ่าให้บรรดาอีลีทยิวทั้งหลายเนี่ยแหละนะฮะ
คือก็ให้รู้สึกว่าเฮ้ย เรากำลังจะโดนจีนเอาเปรียบอีกแล้วเว้ยทั้งที่ไต้หวันเป็นของจีนอยู่แล้วนะเออเออเออ
อ่า อ่าอ่านะฮะและก็จะพูดถึงสงครามระหว่างจีนกับอเมริกานะฮะ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้อย่าลืมนะครับว่า คู่กรณีตัวจริงของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ
ฮะ
คือจีนกับอเมริกานะฮะ
อืม
นะนะ อ้าว ทำไมไต้หวันถึงสำคัญคุณต้น
ครับ
ผมให้ดูรูปนี้เลย นะฮะ
อ่ะเชิญเลยครับอาจารย์
นะ เป็น
แผนที่แผนที่
นี่แผนที่
นะอ่ะเห็น
คุณต้นเห็นไหม อ่ะอธิบายให้ฟังง่ายๆว่าไต้หวันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันมีแนวขีดไว้เขาเรียกว่าแนวหมู่เกาะ First Island Chain
อ่าคุณผู้ชมจะเห็นนะไต้หวันที่เป็นรูปร่างคล้ายใบชานะครับ
นะฮะ อ่า
อยู่ทางขวาของจีนน่ะแล้วจะมีเส้นประขีดไว้เห็นไหม
อ่า ตอนเหนือเป็นเกาหลีเหนือเป็น
อืม
ญี่ปุ่น
อืม
ตอนล่างเป็นฟิลิปปินส์
ครับ
และมีเส้นประขีดนะฮะนี่คือ First Island Chain
ฮะ อืม
ล่างมาจบแถวแถวอ่าวไทยอะนะฮะ
ฮะ
อีกแนวหนึ่งเขาเรียกว่า Second Island Chain
อืม
นะฮะจะมีเกาะกวมเป็นที่ฐานที่มั่น
อืม
นะฮะ มันสำคัญยังไงคุณต้น
ฮะ
ไต้หวันเนี่ย
อืม
ในทางภูมิรัฐศาสตร์ในทางจุดยุทธศาสตร์ของการรบ มันอยู่ตรงกลางพอดีคุณต้น
นี่ถ้ามีกองทัพอะไรมาตั้งตรงนี้นะ มันควบคุมน่านน้ำได้แบบชนิดที่เรา
คือเอาเอาง่ายๆขนาดไอ้หมู่เกาะที่ไปสร้างเอาไว้เนี่ย
อ่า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 
เป็นเกาะเทียมอะ
อ่าอ่า
เล็กๆเนี่ย
อะไรอะ New Territory อะไรตรงนั้นอะอ่า
อะไรเนี่ยยังเป็นประเด็นเลย
ใช่
แต่ถ้านี่มาเป็นหมู่มาเป็นแผ่นดิน
นี่เกาะทั้งทั้งประเทศอะเอาเอาเขาเขาตั้งประเทศของเขาได้อะเออ
อ่า คือเขาบอกเลยว่า สมมติว่าถ้าไต้หวันเนี่ยคือเขากล่าวหาแบบว่าถ้าจีนยึดไต้หวันได้
อืม บริเวณนี้ทั้งหมดเสร็จจีน
ร้อยกว่ากิโลเนี่ยถึงฟิลิปปินส์
อืม อ่า
อีกไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยถึง ญี่ปุ่นแล้ว
เออ
แล้วญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์คืออะไร
คือฐานทัพของสหรัฐอเมริกามาแต่เนิ่นแต่นาน
อ่าอ่า
อ่าคือคือกันชนเขาอ่ะเออ
อ่านะฮะ ถ้าไต้หวันตกเป็นของจีน
อ่า
การที่อเมริกาจะเข้าไปปกป้อง
ไม่ได้
อินโดแปซิฟิกเนี่ยจะทำไม่ได้
ไม่ได้ยากอะยากเอางี้กัน
แต่เดี๋ยว มึงมาปกป้องอะไรล่ะแถวนี้
เออเสือกอะไรแถวนี้ครับ
อืม
เออโทษทีนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับจตุรมิตรกันนะ
เออแต่ต้องใช้คำเดียวกันนะอ่ะนะ
เออ เห็นไหม
เออ
แต่นี่เออเฮ้ยมุมนี้เราก็เพิ่งเห็นคุณต้น
ดูเส้นแรกอ่ะคุณผู้ชมดูชัดๆอะฮะเนี่ยมันจะโยงกันอยู่เลย
เออ คือเป็นตรงกลางเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยคือเอาทูตไงแล้วในทางกลับกันถ้าเราคิดแบบนี้นะ
ฮะ ฮะ
พม่าอเมริกาทำไมเสียไม่ได้ไง
อืม
เพราะนี่ก็ก็คือเหมือนกับเอาอะไรไปจ่อไว้หน้าหน้าบ้านประเทศจีนเหมือนกัน
แต่ถ้าผมเป็นจีนนะ ผมมองงี้นะ เกาหลีใต้
เออ
ญี่ปุ่นข้างบน
เออ
ข้างล่างเป็นฟิลิปปินส์และข้างนอกไปอีกนิดนึงเป็นกวม
เออ เออ
ผมก็เสียไต้หวันไม่ได้เหมือนกันนะ
ถูกเห็นไหมฮะ
อ้าวถ้าผมเสียไต้หวันคือผมถูกปิดหมดเลยอ่ะ
ซึ่งเป็นนโยบายที่ตะวันตกใช้
เออ
ตอนล่าอาณานิคมมาตลอด
ถูก
คือปิดเมืองท่า
คือปิดนี่จีนไม่มีทางออกเลยนะ
ออกทางพม่าก็คุกรุ่นอยู่ตอนนี้อ่า
เออ อ่ะ
เห็นไหมฮะ
อืม
นี่ก็ข้อที่หนึ่ง
อืม
มีความสำคัญทั้งนั้นยุทธศาสตร์
เออ
ภูมิรัฐศาสตร์และการทหาร
จริงๆ
การทหารเลยนะฮะการทหาร military เลยนะ
แผ่นนี้แผ่นเดียวนี่อธิบายได้ครบหมดเลยนะ
อ่า
ไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ
แต่มีมากกว่านั้นคุณต้น
เอออ่ะ
เพราะ อันนี้เขาเขียนไว้เลยว่า
อืม
เมื่อไหร่ที่นะฮะจีนใช้กำลังบุกยึดไต้หวัน
อืม
อเมริกาต้องเข้าไปปกป้อง
อืม
คือเขียนไว้แบบนี้เลย ปกป้องอะไร
เขียนบทไว้เลย
ปกป้องอะไร
ฮะ
ผลประโยชน์อะไรคุณมายุ่งอะไรกับ ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกก็บอกแล้วว่าเนี่ย แถวนี้อเมริกามีพันธมิตรเยอะ
อืม
ต้องมาปกป้องผลประโยชน์ของพันธมิตร โอเคอะเราก็ไม่ได้โกรธกันนะแต่เราก็ไม่ได้แบบเอ๊ะแต่จริงๆมันมีผลประโยชน์แบบนี้คุณต้นนี่
ฮะ ครับ
อย่าลืมนะครับนี่เขามีกราฟอีกกราฟหนึ่ง
อืม
นะฮะ เจ็ด สิบ อ่ะเอามาเอาง่ายๆว่านะฮะ เป็นกราฟของการ ผลิต ไมโคร เซมิคอนดักเตอร์ไมโครชิป
ไอชิปอ่ะ
ครับ
ไอชิปที่กำลังครองโลกอยู่ทุกวันเนี้ย
และชิปนี้เนี่ยใช้ในทุกอุปกรณ์นะฮะ มือถือเอาง่ายๆเนี่ยนะ
เออเอาหยิบง่ายๆอ่ะเนี่ย
smart ทั้งหลายเนี่ยที่เขาเรียกว่า
เออเออ
smart ทั้งหลายเนี่ยนะฮะไม่มีชิปตัวนี้เนี่ย
เออเออเออ ก็ชิปหายฮะ
ก็ชิปหายถูกต้องครับ
คือถ้าชิปหายก็คือชิปหาย
แล้วไม่ใช่ชิปหายเฉพาะ เฉพาะแบบว่าประเทศโลกที่อะไรแหล่งผลิตนะ
เฉพาะยี่ห้อหรือเฉพาะแบรนด์
ทั้งโลกนะฮะ
อ่าแล้วไอชิปเนี่ย ห้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ที เอส เอ็ม ซี ไต้หวัน
อ่า เออ
ที่สองคือซัมซุง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อีกที่หนึ่งก็คือ ยู เอ็ม ซี ที่ไต้หวันเหมือนกัน เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ฮะ ฮะ
นะฮะ
บวกกันดูดิอาจารย์
อเมริกา
หกจุดหก
หกจุดหก
เออ
นะจีนเองผลิตได้ ห้าจุดสี่ เอส เอ็ม ไอ ซี นะไต้หวันอีกนะครับ Power Chip Technology สองจุดสี่
อืม
นะอ่าก็มีของจีนนะครับแล้วก็มีของอิสราเอลแล้วก็มีของไต้หวันอีกวี
ฮะ
ไอ เอส อีก หนึ่งจุดห้า แสดงว่าไต้หวันเนี่ยนะฮะ
อ่า
ฟาดเข้าไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เอาเงี้ยผมบวกนะ
อืม
ที เอส เอ็ม ซี Samsung ยู เอ็ม ซี Global Foundry Power Chip Technology
อืม อืม
แล้วก็ข้ามมาที่ วี ไอ เอส รวมแล้ว แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เองฮะ
อ่าเนี่ยมันมีที่อื่นๆอีกอ่าอีกนิดหน่อยอ่าอ่า
เออ นี่ก็แปดสิบสองแล้วอะที่ที่อเมริกาจะต้องเข้าไปปกป้องอะเออ
อ่า อ่าเห็นไหมฮะอ่าซึ่งถ้าเกิดว่านะฮะ อันนี้แหละ เมื่อถ้าถ้าเกิดอะไรยังไงขึ้น นะฮะซึ่งเราเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรยังไง ความพยายามผมว่าณขณะนี้เนี่ยชัดอเมริกาพยายามจะดึงฐานผลิตชิปตัวนี้เนี่ยไปตั้งที่ประเทศตัวเองแต่มันก็
อืม
ยังยังอยู่ในเหมือนกับตั้งไข่อะนะฮะอ่า
ฮะฮะ
จีนเองณขณะนี้นะฮะ
ก็พัฒนาของตัวเอง
ของตัวเองขึ้นมาแล้ว
พยายามรีบเลยหัวเว่ยไง
ถูก อ่านะอ่านี่ทั้งหมดทั้งมวลก็นี่คือสองเหตุผลว่าไต้หวันเป็นฐานผลิต
อ่า
ไอความจำเป็นทางด้านเทคโนโลยีคือไอไมโครเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะที่สำคัญมาก
อืม
ของของโลกอ่ะคือของตะวันตกอ่ะนะฮะขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งชัยภูมิทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
แต่ผมว่าไอ้ยุทธศาสตร์เนี่ย
เนี่ย
จ่อคอหอยจีนปิดล้อมเนี่ยสำคัญมากที่สุดชัดเจนมาก
ถูก นะฮะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยก็เอามาให้ดูแล้วครับว่าทำไมถึง
อ่า
มันร้อนเรื่องนี้
คือทำไมถึงสถานทูตจีนถึงจะต้องประนามสถานีข่าวนั้นอย่างรุนแรง
อ่า ครับเนี่ย
คุณผู้ชมเห็นนะครับ จริงๆเราแทบจะไม่
อเมริกาเสียไต้หวันไม่ได้
จริงๆเราแทบไม่เกี่ยวเลยนะ
ถูก
ยุ่งกับเขาจริงๆเออ
ถูกนี่นะ
นะ